สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ D.I.Y สไตล์ช่างโจจะมา รีวิวลำโพง สไตล์ลำโพง Marshall นะครับ รุ่นนี้จะเป็นของ Sound Milan นะครับเป็นของ Sound Milan กำลังขับอยู่ที่ 4,500 วัตต์ PMPO นะครับเทียบกับวัตต์ทั่วๆไปก็คือประมาณเอา 20 หารนะครับประมาณ 225 วัตต์นะทั่วๆไปนะครับอันนี้มาเทียบกับงาน D.I.Y นะครับลำโพง D.I.Y สไตล์ช่างโจตัวนี้ก็ อยู่ที่ 200 วัตต์นะครับ 200 วัตต์ ขนาดประมาณนี้นะครับตัวนี้ จะใหญ่กว่านิดนึงนะครับเพราะว่างาน D.I.Y นะตัวนี้จะเป็นดอก 6.5 1 ดอกนะครับดอก 3 นิ้ว 2 ดอกแล้วก็ดอก 2 นิ้ว เสียง แหลมอีก 2 ดอกเป็น 5 ดอกนะครับส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้งานของ Sound Milan นะครับ จะเป็นดอก 6.5 นิ้ว 1 ดอก แล้วก็ดอก 4 นิ้วเสียงกลาง 1 ดอกแล้วก็ดอก 2 นิ้ว เสียงแหลม 1 ดอกนะครับผมเป็น 3 ดอกนะครับ นะตัวนี้ก็จะมีไมค์นะครับมีไมค์ลอยให้ด้วยเป็นสัญญาณUHF นะครับพลังเสียงคลื่นเสียง ชัดเจนนะครับ รับเสียง ดีมากเลยแล้วก็จะมี รีโมทให้แล้วก็หัวชาร์จอย่างดีให้นะครับ ชาร์จอย่างดีมาตรฐานเลยนะครับงานมก.เลยนะครับผม หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เสียงก็ถือว่าดีมากนะครับถือว่าดีมาก ใน ระดับ ราคา ไม่แพงมากนะครับรุ่นนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ7กิโลนะครับ7กิโลรวมแพ็กเกจก็อยู่ที่ 7.7 กิโลกรัมนะครับ เสียงก็กระหึ่มลั่นๆเหมือนกันแบตก็อยู่ได้นานนะครับแบตนาน นะครับแบตนานจะเป็นแบต ตัวกดตัวใหญ่เลยนะครับ แบตใหญ่เลยนะครับ volume มี volume ปรับนะปรับเสียงรวมแล้วก็มีปรับ คลื่น ความถี่เบส นะครับเสียงแหลมเสียงกลางแล้วก็มี volume ไมค์นะครับแล้วก็มี ปรับ Echo ได้ด้วยนะครับเลื่อนเพลง หยุดเพลงนะครับ แล้วก็มี วัดแบตให้ด้วยนะ จะมี ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีไฟ แจ้งสถานะนะครับ เสียงดีลั่นๆเหมือนกันนะครับ ปกติตัวนี้นะครับที่ร้านของ D.I.Y สไตล์ช่างโจนะครับร้านช่างโจขายอยู่ที่ 4,900 บาทนะครับ 4,900 บาท แต่ว่าทั่วไปจะขายอยู่ที่ประมาณ 5,000 นิดๆนะครับ ตัวนี้ 5,000 นิดๆ ดอก 6.5 นิ้ว ก็ถือว่า ราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรง แต่สำหรับเพื่อนๆนะได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมคลิป ของช่างโจอยู่บ่อยๆนะครับ เพื่อนๆอันนี้ช่างโจจัดให้ในราคาพิเศษเพียง 3,900 บาทนะ 3,900 บาท นะครับ 3,900 บาท พร้อมจัดส่งเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะ โทรหานะครับ โทรหาช่างโจได้เลยนะครับ ลงชื่อที่อยู่ไว้นะครับ ลงชื่อที่อยู่ไว้ใน คลิปวิดีโอตัวนี้นะคลิปวิดีโอที่รีวิวตัวนี้เลยหรือโทรหาแจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับ ตัวนี้จัดให้เพียง 3,900 บาทนะครับ 3,900 บาท ดอก 6.5 นิ้วครับ งานของ Sound Milan เสียงดีลั่นๆนะครับนะเพื่อนๆถ้าไม่มีเวลาประกอบเองไม่มีเวลาประกอบเองก็ ลองนะครับ เอาไป สั่งไปฟังดูนะครับ เสียงดีนะครับ 225 วัตต์ แต่เบสอาจจะไม่หนักเท่ากับงาน D.I.Y นะครับ ก็จะลดหลั่นลงมานิดนึงนะ D.I.Y สไตล์ช่างโจตัวนี้ก็ 200 วัตต์ แต่ว่าเบสจะแน่นนะครับ แน่นแล้วก็หนักมาก ตัวนี้ก็จะมีวัดแบตเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ จะ ขายอยู่ที่ร้านนะ 7,900 บาทนะครับ ตัวนี้ 7,900 บาท ตัวนี้ขายที่ร้านอยู่ราคา 7,900 บาท เพื่อนๆถ้าต้องการสั่งก็สั่งทำได้นะครับ สั่งทำได้ มีอุปกรณ์ให้ครบนะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบ แล้วก็แบตก็อยู่กันไปยาวๆเลยนะครับ นานๆนะครับอัดหนักๆได้นะครับ ตัวนี้ ลั่นๆเลยนะครับ ลั่นๆเลย แต่เพื่อนๆสนใจก็ โทรมาเลยนะครับบางทีช่างโจอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ โทรก็จะง่ายกว่านะครับ ตัวนี้นะครับงาน Sound Milan นะครับ225 วัตต์นะครับ เสียงลั่นๆก็ ให้ราคาเพียง 3,900 บาทนะครับ 3,900 บาทสนใจก็ โทรมานะโทรมาได้เลย ครับขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ